สวัสดีครับทุกคน ผมมีเกมจะมาแนะนำทุกๆคนอยู่เกมหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่เบื่อเกมง่ายต้องการหาเกมที่เล่นยาวๆ จะเล่นกับเพื่อนก็ได้หรือเล่นคนเดียวก็ได้เนี่ย มีเกมอยู่เกมหนึ่งชื่อว่าเกม Don't Starve ไม่ค่อยดังในไทย เป็นเกมเอาชีวิตรอด สองดี เป็นแบบ ทูดี อ่ะเออ เล่นได้ หก คน และมีตัวละครในเกมอยู่เยอะแยะ แล้วก็ของครับมากมาย มีฤดูกาลอย่างฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วงอะไรแบบเนี้ย แล้วยังมีในเกมเนี่ยยังมีบอสหรือจะมี raid อะไรมาบุกเราอยู่เรื่อยๆ และเราสามารถสร้างบ้านในเกมนี้ได้ด้วย อย่างการสร้างฐานอะไรประมาณเนี้ยเออ ถ้าเราอยากจะเล่นนี่ก็ต้องมีเวลาว่างมากๆเลยถึงจะเล่นได้ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบเล่นยาวๆอ่ะ แล้วเกมเนี้ยยังมี skin ด้วยในเกมอ่ะไอเกมเนี้ยมันราคาแค่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทใน Steam แต่รายละเอียดเกมนี่มีเยอะมาก เขาไม่ได้จ่ายอะไรแต่ผมอยากแนะนำเพราะมันไม่ค่อยแบบดังในไทยเท่าไหร่ เข้าไปก็เจอแต่คนจีนอ่ะเออ ที่เป็นเอเชียนะ ก็คุ้มนะสำหรับเกมเนี้ยผมว่าถ้าผมอยากจะแนะนำเกมอะไรก็ไม่แน่ใจดิผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม Steam อยู่แล้วอะมันต้องจ่ายตังค์ส่วนใหญ่ ตังค์ก็ไม่ค่อยแบบได้เก็บมากอ่ะเออ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะช่วยให้ผมได้มีตังค์บ้างนะ เพราะว่านอกจากผู้ติดตามจะมี หนึ่งพัน แล้วเนี่ยมันยังต้องทำไอ้กฎสองข้อนี้ด้วย เนี่ยเห็นไหมมันเป็นกฎแบบยุ่งยากมากอะถึงจะแบบมีคนติดตาม หนึ่งพัน คนก็ใช่ว่าจะได้ตังค์นะ มันจะต้องมีไอ้กฎสองข้อตะกี้ด้วยอะเพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกันเถอะครับ นะ ช่วยผมได้ตังค์บ้าง ช่วงนี้แบบปิดเทอม ตังไปโรงเรียนก็ไม่ได้ละ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะปิดเทอมกันแล้ว ช่วงนี้ก็ร้อนด้วย ดูแลสุขภาพด้วยนะ เพราะว่าช่วงเช้าๆมันจะหนาว ช่วงเย็นๆมันจะร้อน ช่วงที่เที่ยงเย็นๆบ่ายๆมันจะร้อนเออประมาณนั้นอ่ะ ก็ระวังกันด้วยนะครับทุกคนครับ เอ่อ สวัสดีครับ